ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สวัสดีครับน้องๆ ในวันนี้เราจะมารู้จักกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมกันครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับ ว่าสิ่งแวดล้อมของเราสามารถแบ่งออกเป็นสองอย่าง เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมอย่างแรกก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต ซึ่งได้แก่ สัตว์และพืชครับ สิ่งแวดล้อมอย่างที่สองก็คือ สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ซึ่งได้แก่ น้ำ ดิน และแสงครับ ดังนั้น สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมจึงมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งจะต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน และพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราสามารถแบ่งความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย สอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหาร สาม สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์ สี่ สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัย สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เราสามารถแบ่งแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ดังนี้ แหล่งแรกก็คือ ดิน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชต่างๆ พืชใช้ดินเป็นแหล่งที่ยึดลำต้นและเป็นแหล่งน้ำและธาตุอาหารสำหรับใช้เจริญเติบโตของพืช ยกตัวอย่างเช่น เผือก มันสำปะหลัง หัวไชเท้า เป็นต้น และนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ในดิน เช่น ไส้เดือน ปลวก และมด เป็นต้นครับ และนอกจากนี้ดินก็เป็นที่ปลูกสร้างบ้านเรือนของคนอีกด้วยครับ แหล่งที่อยู่อาศัยต่อมาก็คือ น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชน้ำ ยกตัวอย่างเช่น สาหร่าย บัว ผักกระเฉด นอกจากเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชน้ำแล้ว ยังเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และแหล่งที่อยู่แหล่งสุดท้ายก็คือ ป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชป่าและสัตว์ป่า ยกตัวอย่างเช่น ช้าง เสือ ลิง นก สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหาร สิ่งมีชีวิตนั้นต้องกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิต อาหารนั้นก็มีทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งเราสามารถจำแนกสัตว์จากประเภทของอาหารที่กินได้ สามประเภทคือ หนึ่ง สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ตัวอย่างเช่น ช้าง ม้า กระต่าย วัว ประเภทต่อมาคือ สัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหาร ตัวอย่างเช่น สิงโต จระเข้ กบ และประเภทสุดท้ายคือ สัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ตัวอย่างเช่น แมว สุนัข นก สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ต่างก็มีการสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ จึงต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม เช่น สัตว์น้ำบางชนิด อาศัยน้ำเป็นแหล่งวางไข่และเลี้ยงลูก นกอาศัยต้นไม้ทำรังเพื่อวางไข่และเลี้ยงลูก สัตว์บกอาศัยพื้นดิน ทุ่งหญ้าเป็นที่วางไข่หรือออกลูกและเลี้ยงลูกจนเจริญเติบโตครับ สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัย สัตว์แต่ละชนิดอาศัยธรรมชาติเป็นแหล่งที่หลบภัยต่างๆกัน เช่น ไส้เดือนอาศัยดินเป็นที่อยู่และหลบภัย สัตว์น้ำจะอาศัยแหล่งปะการังและต้นไม้น้ำเป็นแหล่งหลบภัยครับ สัตว์ป่าก็จะอาศัยต้นไม้และป่ารกทึบเป็นแหล่งหลบภัยจากศัตรูได้ ส่วนสัตว์บางชนิด เช่น ตั๊กแตน ใช้การทำตัวให้กลมกลืนกับใบไม้ที่เป็นสีเขียว ซึ่งเป็นแหล่งหลบภัยที่ดีที่สุดครับ